ขอแสดงความเสียใจและขอไว้อาลัย ต่อผู้กำกับมือทองอาหลอง ฉลองภักดีวิจิตร ที่ถึงแก่กรรมในวัย เก้าสิบ ปี สมัยเด็กๆเนี่ยนะครับ ผมดูหนังอาหลอง มาเกือบทุกเรื่อง เพราะว่าชอบหนังบู๊แอคชั่น แล้วก็เป็นหนังกลางแปลงนะฮะ หนังล้อมผ้า ไม่มีสตางค์ไปดูหนังในโรงหรอก พากย์กันสดๆ ทั้งพระเอกนางเอก ในบรรยากาศ ย้อนยุคแบบนั้น นะฮะ ถ้าหากว่าไม่มีอาหลองก็ไม่มีใครสร้างหนังให้ดู หนังเรื่องทองหลายภาค หนังเรื่องชุมแพ นี่ก็ชอบนะครับ ก็แสดงความไว้อาลัย ต่อการจากไปของ อาหลองด้วยนะครับ